มาถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้อ้อยวันจันทร์เราเริ่มต้นนี่ แรงบันดาลใจดีๆเลยดีกว่า
สดใส
จ้ะ
เพราะว่าเรามีนักสนุกเกอร์หญิงมือหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นสาวไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ มาเยือนรายการของเรา แต่จุดเริ่มต้นของเธอเธอบอกว่า หนูไม่ได้ชอบสนุกเกอร์ค่ะพี่
อ้าว
อ้าวเหรอแต่หนูเป็นมือหนึ่งแล้วนะตอนนี้
แล้วหนูได้ดีมายังไงล่ะลูกเอ๋ยและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ถึงขนาดนี้ ขอต้อนรับน้องมิ้งค์ สระบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
มิ้ง
ค่ะ
ไม่ได้ชื่อสระบุรีใช่ไหม
ไม่ค่ะชื่อมิ้งค่ะ
วงการสนุกเกอร์เขาจะเป็นแบบนี้
ยังไง
ใช่ค่ะ
ไม่ฉันชินกับอะไรพี่ต๋องสิทธิ์ชอยไง
แล้วพี่ต๋องชื่อจริงอะไรสิทธิ์ชอย
เขาจะแบบ สิทธิ์ชอย ชื่อเล่นชื่อต๋องไงเขาไม่ชื่อสิทธิ์ชอยเหรอ
วัฒนาผู้อบอ้อม
อ่าค่ะ
โอ้ย
ไม่แล้วมิ้งค์ สระบุรีมาจากไหนจ๊ะถ้างั้น
เออ
หนูเกิดที่จังหวัดสระบุรีค่ะแล้วก็ชื่อเล่นชื่อมิงค่ะ
อ่า
ไม่แล้วทำไมเขาต้องเอาถิ่นเกิดเราเนี้ย มารวมกับชื่อเล่นเราอะลูก
น่าจะเป็นฉายาในวงการสนุกเกอร์
นี
ทำไมล่ะนุ้ยปทุมธานี
่
ไม่ จุดกำเนิดเลยนะ
ที่ไหน
นุ้ยโคลิเซียม
อ่ะแล้วชื่อจริงๆของเราคือ
ชื่อจริงชื่อณัชรัตน์วงศ์หฤทัยค่ะ
เอาใหม่ชื่อณัชรัตน์หรือชื่อณัชรัตน์วงศ์หฤทัย
ชื่อณัชรัตน์นามสกุลวงศ์หฤทัยค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ด้วยเวลาแบบเราไปแข่งอะเนาะ
ค่ะ
นิ้งไหนนิ้งสระบุรีมิ้งไหนมิ้งค์
มิง
สระบุรีอย่างนี้แต่พี่ไปรู้มาว่าหนูเป็นมือหนึ่งของโลกอันนี้เราครองแชมป์กันแบบเขาเรียกว่าเป็นปีหรือเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ มือหนึ่งของโลกเป็นรายการเก็บคะแนนสะสมค่ะ
จ้ะแล้วเป็นมากี่ปีแล้วเราสามารถครองอันดับหนึ่งของโลกนี่มาได้ยาวนานเท่าไหร่กี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างนี้
แล้วก็ น่าจะปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆแล้วนะ
ปีกว่าแล้ว ไม่ตกมาเลยใช่ไหมฮะ
เก่งมากเลยอะแต่
ค่ะ
นี่
จุดเริ่มต้นคือไม่ชอบสนุกเกอร์เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็คือตอนเด็กๆอะค่ะคุณพ่อแบบว่าให้มาซ้อม
แต่เราก็อยู่กับสนุกเกอร์มาตลอดเนาะ
ใช่ค่ะคือคุณแม่เป็นแคชเชียร์อยู่ที่โต๊ะสนุกค่ะแล้วก็หลังเลิกเรียนเนี่ยหนูก็ได้ไปรอแบบทำการบ้านรอคุณแม่เลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม โอเค เรา อยู่ใต้โต๊ะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะแล้วก็เหมือนคุณมีผู้ใหญ่ในโต๊ะค่ะ
ค่ะ
เห็นแววก็เลยเหมือนแบบอยากให้มาซ้อมดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแววจากการอะไรฮะ
ก็เหมือนแบบว่าไปรอคุณแม่เลิกงานอยู่แล้วแล้วก็เห็นว่าว่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ลองมาซ้อม
แค่นั้นเลยเหรอ
เหมือนประมาณนั้นค่ะ
ไม่เราต้องแบบ
ไม่แต่เขาต้องดู
ไปจงไปจับอะไรมา
แบบสรีระหรือแบบเฮ้ย
ด้วยสรีระด้วยค่ะ
ถ้าว่าเอวห่างจากขาประมาณนี้
จริงเหรอ
อ้าว มีป่ะ
ไม่ค่ะ
โอ๊ย มีอะไรจริงบ้างคะรายการนี้
เฮ้ย
พี่ก็ว่านะ
ไม่เขาบอก
ไม่สรีระที่ว่าคืออะไรลูกที่
เธอไปเลย
อาจจะเป็นความสูงค่ะความสูงถึงในลักษณะที่แทงสนุกได้
บอกว่าเหมาะ
เห็นไหมล่ะ
อ๋อแต่ไม่ต้องลง detail เนาะว่าเอวถึง
ที่เล่นได้ ใช่ค่ะไม่ได้ขนาด
ตะตุ่ม
ไม่แต่
นั้นค่ะ
เท่าไหร่อะไร
เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างดีว่า
เราไปแทงเขาโชว์หรืออะไรหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ค่ะไม่เคยจับ
แบบ
ไม่เหรอ
คิวเลยใช่ค่ะ
เฮ้ย
แต่อาจจะด้วยแบบว่าไปรอคุณแม่เลิกงานอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่าด้วยสรีระที่ดูสูงนะตอนนั้นแล้วก็ด้วยตัวถึงโตแล้วอะค่ะ
จ้ะ
ก็เลยแบบว่าให้ลอง
ตัวถึงโต๊ะตอนนั้นเริ่ม
เริ่มแทง
แทงเขาเรียกแทงสนุกเนาะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ11ขวบค่ะ
อ๋อ11 ขวบแล้วตัวแบบว่าเอวเลยโต๊ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเรียกได้ว่าสูงอยู่
ค่ะ
เนาะเขาก็เลยแบบเฮ้ยผู้ใหญ่คนนั้นบอกลองมาไหมแล้วยังไงเข้าหูพ่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือได้เริ่มเล่นแล้วก็มีพี่บิ๊กสระบุรีค่ะ
นี่
เป็นโค้ชคนแรก แล้วก็คุณพ่อก็เหมือนแบบมาคอยมาคุมในการฝึกซ้อมค่ะ
เอ้ยคุณพ่อก็เล่นสนุก
อ๋อ
คุณพ่อพอเล่นเป็นค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็มีโค้ช
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าคุณพ่อนี่ก็คือว่าแบบเคี่ยวเข็นเนาะ
ดุมากค่ะ
หรอแต่เราก็รักดีไงยอมอ่ะ
ก็มีช่วงแบบว่ารู้สึกแบบ ท้อนิดหน่อยกดดันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็ไม่ได้ชอบ เพราะว่าเราเหมือนแบบเราอยากเล่นแบบตามภาษาเด็กอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมาซ้อมสนุกค่ะ
แล้วกีฬาสนุกอ่ะ ก็ไม่ใช่กีฬาผู้หญิงเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาจริงๆถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นผู้ชายเล่นค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายเล่น
แล้วเราก็แบบว่าเราก็เห็นอยู่เงี้ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
แล้วก็มีแต่ผู้ชายเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
ใช
แล้วแทงไปแทงมาแล้วมันชอบเองไหมฮะหรือมันยังไง
่ ยังไงแล้วทำไมมันถึงชอบล่ะลูก
จุดที่มาชอบเพราะว่าได้ไปแข่งขันบ่อยขึ้น แล้วก็มีเงินรางวัลเข้ามาแล้วพอเราได้ <laughs> เงินรางวัลก็
เขาเรียกว่าแรงจูงใจ
ใช่ค่ะ
แบบเฮ้ยจากความเหนื่อยจากความพยายามของเรา
ค่ะ
มันทำให้เราแบบเอ้ยอยู่ดีๆเราอยากได้ของที่มีความจำเป็นกับในชีวิตเราอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราซื้อได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองแข่งครั้งแรกได้ตำแหน่งอะไรคะ
ใช่ เคยไปแข่งเป็นตัวแทนทีมชาติ
ฮะ
ตัวแทนประเทศไทยอะค่ะ ที่ต่างประเทศก็ได้รองแชมป์เยาวชนโลกมาค่ะ
นี่แข่งครั้งแรกเหรอ
ใช่ค่ะ ที่ต่างประเทศที่ต่างประเทศนะคะ
ครั้งแรก ที่ต่างประเทศ
แม่เอ้ยพี่แม่
แม่วะ
พี่ว่านะ คนนั้นที่เขาเห็นน่ะเขาไม่ได้เห็นอะไรหนูหรอกเขาเห็นออร่าความเป็นแชมป์ของหนูป่ะ
<laughs>
แข่งครั้งแรกได้รองเลยเหรอ
รองแชมป์
สุดยอดอ่ะ
รองแชมป์เยาวชนโลก
เยาวชนโลก
ตอนนั้นอายุเท่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ไหร่ลูก
โลกนะ
ตอนนั้นประมาณ
เยาวชนก็เท่าไหร่
14 ค่ะ แต่ว่าหนูแข่งรุ่นไม่
ฮะ
14 อะ
เกิน 21 ค่ะ
ฮะก็คือมี
แปลว่าอาจจะเจอคู่แข่งที่โตโต
ที่โตกว่า
แต่ได้รองแชมป์โลก
เฮ้ยเจ๋งแล้วก็ปีต่อมาได้แชมป์เลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเลิศอ่ะแล้วพอได้แชมป์รู้สึกไงบ้าง
เก่งมาก
ตอนได้แชมป์ตอนนั้นเหมือนปลดล็อกค่ะ เพราะว่าปีแรกเราไปด้วยความใหม่ประสบการณ์นะคะ แล้วก็เราก็กลับมาฝึกซ้อม
ค่ะ
เพราะว่าเราได้รองแชมป์ใช่ไหมคะ แล้วพอไปอีกปีนึงเราก็ตั้งเป้าแชมป์เลย แล้วก็พอคว้าได้ก็รู้สึกปลดล็อกในตัวเองค่ะ
ว้าว
โหมิ้งแต่มันคือแชมป์โลกเลยนะ
จริง
มันไม่ใช่เอเชียอาเซียนนะ
แล้วอายุแบบ16อ่ะ
ค่ะ
ยังมัธยมอยู่เลยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะพ่อแม่ว่ายังไงโดยเฉพาะคุณพ่อที่เคี่ยวเข็นเรา
คุณพ่อก็เป็นสไตล์แบบไม่ค่อยชมค่ะ แต่ก็เป็นแบบว่า
เข้าใจ
ก็ยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ก็ต้องฝึกซ้อมต่อนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น
ให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วรักในสนุกเกอร์ยังคะ
ตอนนี้ก็ถือว่ารักแล้วค่ะ เพราะว่าสนุกเกอร์ก็ เป็นเหมือนครึ่งชีวิตของหนูไปเลยใช่
เนอะแล้วก็เป็นนอกจากสร้างชื่อเสียงอ่ะก็เป็นอาชีพ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นระดับอาชีพเลยถูกไหมลูก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นอาชีพอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาเล่นสนุกเกอร์เนี่ยนะเราต้องมีแบบสงคราม
สงครามอะไรฮะ
สร้างสงครามก่อสงคราม
สงครามประสาทเหรอ
กับคู่แข่งอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
เออ
ใช่ค่ะ
หรอยังไง
จิตวิทยา
จริง
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เธอ
แต่จริงๆเขาต้องเงียบไม่ใช่เหรอใช่ไหมเวลาไปดูสนุกเนี่ยคนดูจะต้องเงียบ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาไม่ได้ตะโกนเหมือนเธอที่เธอไปดูฟุตบอลแล้วทำให้ชื่อเสียงเธอแบบ
เออ แล้วคนแข่งต้องยังไงอะสงครามจิตวิทยาเออ
ที่ต้อง ต้องก่อสงครามขึ้นมายังไง
มันจะเป็นเหมือนการฝึกแบบว่ารับความกดดันในการแข่งขันเพราะว่าในห้องแข่งมันจะเงียบมากๆอะค่ะ
ใช่
แล้วก็ สงครามจิตวิทยามันก็คือการที่เราคอยสังเกตอาการของคู่ต่อสู้ในเรื่องของความกดดันการตื่นเต้นในการแข่งขันเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็จะแสดงออกมาในท่าทางเช่นแบบ มีสีหน้าที่อารมณ์ร้อนนิดนึงมีความหงุดหงิดในการที่เขาอาจจะพลาดลูกง่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเขาถ้าเขาพลาดลูกง่ายเราเห็นแล้วคู่ต่อสู้ของเราคนนี้
ค่ะ
เอาแล้วขึ้นแล้วไหนลองเป็นคู่ต่อสู้ดิขึ้นดิขึ้น
พลาดง่ายคือ
ไม้สั่นแล้ว เออ เราทำไงถ้าคู่ต่อสู้เป็นงี้
หนูก็จะยิ้มยิ้มประมาณแบบว่ากวนๆนิดหน่อยใช่ใช่ประมาณแบบ
อ๋อเย้ยๆหน่อย
แต่ฉันนี่ชิล
ว่าเราก็ชิลใช่เราชิลให้เขาเห็นว่า
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมันเที่ยว
ยิ่งขึ้น
แพ้ไปเลยตรงนี้
แม่น่าจะเล่นสนุกไม่ได้อะ
ตรงนี้แพ้
ไม้หักไป10 อันน่ะ
แล้วมีคู่แข่งแบบไหนที่แบบวิน่ากลัวหรือแบบคนนี้เป็นคู่แข่งประจำเราเลยเจออีกแล้วอุ้ยเจอคนนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าที่น่ากลัวหนูจะไม่ชอบสไตล์ที่มีความนิ่ง
มีไหม อ๋อ
มากกว่าแบบเก็บอาการได้ดีอะค่ะ
เราอ่านเขาไม่ออก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้มีความน่ากลัว
อ๋อว่า
แล้วเราอ่ะ
แต่เรา แล้วตัวเราล่ะสไตล์ไหน
ส่วนใหญ่หนูจะเป็นสไตล์ที่เคยถามเพื่อนๆนักกีฬาด้วยกันก็จะเป็นเหมือนคนแบบว่าดูชิลดูนิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแบบเวลาหลุดลูกง่ายๆก็จะเป็นสไตล์เหมือนยิ้มออกมาซึ่งเพื่อนแบบว่าทำไมยูไม่โมโหเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออเออเออ
ไม่แต่หนูบอกว่าจริงๆหนูโมโหแต่ว่าหนูยิ้มเฉยๆ
คือเก็บไว้ก่อน
<laughs> ใช่
Land of Smile ไงไทยแลนด์อะ
ไอ้อย่างเงี้ยก็
เออ
อะไรปะเฮ้ยแต่สายตา
ดูแบบมุ่ง
ดู
มุ่งมั่น
มั่น
ดุนะ
นะ
ดูดุนะ
เออ
มันต้องเล็งมันต้องเล็งแล้วมันก็ต้องเงียบขนาดนั้นน่ะ
ดุดัน
เพราะว่าต้อง
พี่สงสัยมานานละ
ใช้สมาธิเยอะมากๆค่ะ
อ๋อสำหรับ
สนุกเกอร์สำหรับในการที่เราจะต้องวางแผนในเรื่องของจังหวะในการแทงแต่ละลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าก็เครียดจนขนาดว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งคือเคยแบบต้องไปวิ่งไปกรี๊ดในห้องน้ำ
ค่ะ
เลยเหรอมันเกิด
ค่ะ
ตอนนั้นแข่งอะไรอยู่ฮะ
อะไรขึ้น
ตอนนั้นแข่งรายการออสเตรเลียโอเพนค่ะตอนนั้นเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วหนูโดนนำอยู่
ค่ะ อุ้
จ้ะ
แล้วในเฟรมคือเบียดกันมากๆถึงดำลูกสุดท้ายเงี้ยค่ะ
ย
เออเออ
อุ้ย
คือด้วยณ สถานการณ์ตอนนั้นน่ะก็คือเกือบจะแพ้ไปแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะมันทำให้เรากลับมาตีเสมอเขาได้เงี้ยค่ะหนูแบบไม่ไหวแล้วขอเดินเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เหมือนไปปล่อยแบบอารมณ์ที่มันแบบอัดข้างในประมาณแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซึ่งคู่ต่อสู้ก็คืออยู่ห้องข้างๆนะ
<laughs>
ใช่ปะไม่ใช่
ไม่ค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงจ๊ะพอกรีดเสร็จกลับมาการแข่งขัน
ไม่ใช่ มันกรี๊ดขนาด
ก็
วันนั้น
ไหนอ่ะ
ไม่ได้แบบว่าดังเหมือนแบบว่าขนาดนั้นนะคะแค่แบบเหมือนระบายออก
อ๋อแค่แบบ
ก็เอาออกมา
มาประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ๋อแบบ
เออ
ค่ะแบบว่า
อย่างนี้ เออบ้าง
ประมาณนั้นว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะอะไร
ไม่ไหวแล้วนะอุ้ย
อึด อึดอัดมาก
อันนั้นอายุเท่าไหร่
เพิ่งผ่านมาเองค่ะเมื่อปีที่แล้ว
ฮะซึ่งตอนนี้ก็อายุไม่เยอะด้วยนะ
เออ ใช่ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้25ค่ะ
ก็คือ 24อ่ะแล้วสุดท้ายเป็นยังไงลูกวันนั้นกรี๊ดเสร็จกลับมา
25 เออ
กลับมาชนะค่ะแล้วก็รายการนั้นได้แชมป์ด้วย
เลิศ ว้า
เป็นไงล่ะ
ย เวลาท้อเราให้กำลังใจยังไงกับตัวเอง
เวลาท้อก็มีเรื่องของคนรอบข้างที่ดีค่ะมีครอบครัวที่สนับสนุนแล้วก็มีเพื่อนๆที่ดีก็จะคอยเหมือนแบบว่าสู้นะแล้วก็ เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะคือโดยส่วนใหญ่คนรอบข้างจะเชื่อในตัวหนูมากๆว่าแบบเราทำได้นะเราแบบเอาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้แล้วเราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
จากจุดเริ่มต้นที่เราไม่ชอบซะเลยแล้วมีผู้ใหญ่เห็นแววแล้วมาจนวันนี้
ค่ะ
มือหนึ่งของโลก
แล้วครองแชมป์มาอย่างยาวนานแบบเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เชื่อว่าหนูยังสามารถครองแชมป์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันภูมิใจในตัวเองขนาดไหนเวลาเราส่องกระจกเราพูดอะไรกับตัวเองบ้าง
ก็ภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งค่ะแล้วก็ถือว่าเรามาไกลมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆก็อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ต้อง
ค่ะ
มันกดดันไหมกับการที่เราครองมือหนึ่งของโลกมาอย่างยาวนานแล้วมันก็มีคู่แข่งแบบ
จริง
ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนอย่างเงี้
เนาะมาใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ยเออ
ก็กดดันมากๆค่ะทุกการแข่งขันเหมือนเราก็พยายามที่จะ
รักษาแชมป์
พยายามใช่ค่ะ
คือหลายๆคนนะเคยบอกนะว่าไอการไปถึงแชมป์อ่ะไม่ยากเท่ารักษาแชมป์ถูกไหมมันมีความแรงกดดันนะที่เราเคยทำได้อ่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ ใช่
แล้วครั้งนี้เราจะทำได้ไหมแล้วถ้าเราทำไม่ได้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกป่ะแต่อย่าไปคิดมากเลย
ใช่ ใช่แบบว่า ใช่ค่ะ <laughs>
ได้ไหมเราต้องชั่งให้เก่งป่ะ
ก็
เวลาถ้าเราแบบเวลากดดันเยอะๆเราทำยังไงอ่ะ
ใช่อาจจะแบบว่ามีในเรื่องของช่างมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นแบบไม่เป็นไรเราโฟกัสณ
อ่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
ที่ไหนอะ
<laughs> ก็ไม่เชิงค่ะแบบว่าก็แบบว่าพยายามคุณพ่อจะชอบพาไปทำบุญอะไรอย่าง
<laughs> หรืออะไร
อ๋
อ๋อทำบุญ
เงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อก็แบบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอยู่
นะลูก
ใช
กับเราวางเป้าหมายชีวิตเราไว้ยังไงบ้าง
่ ตอนนี้ก็อยากพยายามคว้าแชมป์โลกให้มากขึ้นนะคะแล้วก็
ให้แบบยาวขึ้นอย่างนี้เหรออ๋อหรือว่ามี
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้แชมป์มากขึ้น
ได้แชมป์มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นการเก็บคะแนนถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดเรายิ่งได้แชมป์อ่ะหมายความว่า
ก็จะอยู่ที่หนึ่ง
มือหนึ่งของเรา
มือหนึ่งใช
ยาว
มันจะอยู่ยาวๆ
่ใช่ค่ะ
ๆมีแชมป์รายการไหนที่ยังไม่เคยได้แล้วอยากจะได้ไหมฮะ หรือได้มาหมดแล้วตอนนี้
ยัง <laughs> หมายถึงว่าได้ในของผู้หญิงมาพอสมควรที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะค่ะ
โอ้ทำได้ทุกอันเลยเหรอ
ครับ
น่าจะเกือบแล้วค่ะ
นี่ไง
เหรอเก่งเนาะ
เป็นไง
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามเชียร์
ค่ะ
เราจะติดตามได้ทางไหนอะคะ
ก็ติดตามได้ทางเพจแล้วก็ Facebook ได้เลยค่ะ มีเพจ High End Snooker ค่ะ แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวของหนูก็จะเป็นณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัยภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคนะคะ แล้วอยากจะให้มิ้งแบบว่าฝากบอกหลายๆคนหน่อยสิที่แบบอาจจะต้องแบบว่าสู้ชีวิตอยู่หรือว่าทำในสิ่งที่แบบคนอื่นเชื่อมั่นในตัวเรานะ แต่เรายังไม่มั่นใจเลยอะว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่ายังไง
ค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่หนูเชื่อว่าทุกคนจะมีในช่วงเวลาที่ท้อหรือหมดกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากให้โฟกัสในเรื่องของความสุข แล้วก็ลองทำให้เต็มที่ดูค่ะ ถ้าลองแล้วยังไม่ได้ก็หนูคิดว่ามันอย่างน้อยเราก็ได้ลองเต็มที่แล้วอะค่ะ
ว้าว
มีอะไรอยากบอกน้องๆ เด็กรุ่นใหม่ที่มองเราเป็นไอดอล
เนาะ จริง
อยากเป็นแบบพี่มิ้งอยากเป็นมือหนึ่งของโลกเชิญเลยฮะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกไม่ว่าชนิดกีฬาไหนก็ตามมันจะต้องมีการฝึกฝน แล้วก็ความยากลำบากในการที่จะได้แต่ละอย่างมาก็สู้ๆค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆคิดว่าทุกคนมีความดีข้อดีในตัวเองอะค่ะ
เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้มิงด้วย
เนาะ พวกเราก็เชียร์หนูต่อไป
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกเป็นแชมป์โลกไปนานๆ
เออ
ขอบคุณ
นะจ๊ะ
เนาะขอบคุณที่มุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรค จนเป็นแชมป์โลกสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะ ขอบคุณน้องมิ้
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
งค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ